เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรคะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องของสตง.โดยตรงเลยนะ เพราะว่าเดือนกันยายนเป็นเดือนพิเศษของสตง.ยังไงคะ
ก็คือว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครบ 108 ปีคุณผู้ฟังจะเคยได้ยินในประวัติศาสตร์นะครับว่าเรามีการปฏิรูประบบราชการของประเทศไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะครับก็จะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อเนื่องมายังรัชกาลที่ 6 โดยมีหลายๆหน่วยงานที่ได้รับสถาปนาขึ้นในช่วงเวลานี้ครับเพื่อให้การบริหารจัดการกิจการบ้านเมืองเป็นไปอย่างเรียบร้อยมีความทันสมัยทัดเทียมนานาอารยประเทศนะครับซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ได้ถือกำเนิดขึ้นในห้วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์ดังกล่าวโดยจะครบรอบ 108 ปีในวันที่ 18 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้นะครับวันนี้รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.เราก็จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับไปรู้จักกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในแง่มุมทางประวัติศาสตร์จากอดีตถึงปัจจุบันรวมถึงทิศทางการตรวจเงินแผ่นดินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเราจะมาดูกันว่าในวาระสำคัญ 108 ปีเรามีกิจกรรมสำคัญอะไรบ้างที่น่าสนใจโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนนทพัฒน์คุณธนพัฒน์ครับและสวัสดีท่านฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะครบรอบ 108 ปีในวันที่ 18 กันยายน 2566 นะคะ งั้นต้องคุยกันนิดนึงค่ะ การเกิดของสตง.นะคะ น่าจะมีประวัติศาสตร์เรื่องราวที่น่าสนใจกัน เป็นยังไงคะ
ครับถ้านับเป็น108ปีจริงๆก็คือต้องนับตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้สถาปนากรมตรวจเงินแผ่นดินแต่ถ้านับถึงการก่อกำเนิดการตรวจเงินแผ่นดินไทยต้องไปนับตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2418 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 ได้โปรดเกล้าให้มีออฟฟิศหลวงที่ทำหน้าที่ในการตรวจเงินแผ่นดินมาถึงสมัยรัชกาลที่ 6จึงได้มีการสถาปนาเป็นกรมตรวจเงินแผ่นดินในวันที่ 18 กันยายนครับเพราะฉะนั้นวันที่ 18 กันยาย ยนก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่เป็นในระดับของกรมคือระดับหน่วยงานนะครับในวันที่ 18 กันยายนทุกๆปีเราก็ถือว่าเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาของเราปีนี้เนี่ยก็จะครบ 9 รอบ 108 ปีเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆเพื่อแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานแนวทางการทำงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจนมาสู่ในยุคปัจจุบันอันนี้ก็ประวัติศาสตร์โดยสังเขปของการก่อกำเนิดการตรวจเงินแผ่นดินและก่อตั้งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ มีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นไหมคะ ครบรอบ 108 ปีแบบนี้
ครับในวันครบรอบไม่ว่าจะเป็น8รอบ6รอบหรือในโอกาส100ปีต่างๆเราก็จะมีกิจกรรมแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของการเจริญเติบโตของสำนักงานการตรวจดินเราก็จะมีกิจกรรมสำคัญที่เป็นประจำก็คือเรื่องของการจัดทำหนังสือซึ่งถือว่าเป็นการอัปเดตประวัติศาสตร์ของสตง.นะครับเริ่มต้นก้าวแรกของการตรวจเงินแผ่นดินตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ได้ก่อกำเนิดตรงนั้นแล้วก้าวต่อไปมาถึงรัชกาลที่ 6 เรื่องการจัดตั้งกรมตรวจเงินแผ่นดินก้าวต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันที่เราก็คงต้องเพิ่มเติมในประวัติศาสตร์หรือบางส่วนที่เราได้ชำระประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นในรายละเอียดบางอย่างเช่นมีการก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่เราก็เลยมีตามรอยนะครับว่าสถานที่ทำงานของเราแต่เริ่มต้นถึงปัจจุบันเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรบ้างนะครับก็มีกิจกรรมซึ่งถือว่าเป็นสิริมงคลก็คือการสร้างพระพุทธรูปพระพุทธโสธรครับก็เนื่องจากเลข108เป็นเลขที่มงคลเราจึงตั้งชื่อรุ่นนี้ว่ามงคลแผ่นดิน108ครับก็จะมีการจัดกิจกรรมในการสร้างพระพุทธโสธรนะครับรวมไปถึงกิจกรรมการกุศลหรือกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับจะมีการจัดวิ่งทั้ง virtual run และวิ่งใน onsite จริงๆครับที่สำคัญของทุกๆครั้งก็คือเรื่องการสัมมนาทางวิชาการซึ่งในปีนี้เราก็จะมีการจัดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับในต่างประเทศจะต้องเรียนว่าเนื่องจากความต่อเนื่องในเรื่องสถานการณ์โควิดเราก็จัดลักษณะของเป็น virtual ให้สตง.ต่างประเทศหลายๆประเทศเข้ามาร่วมเสวนากันหรือส่งบทความเข้ามาถึงการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินในระดับนานาชาตินะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เราได้จัดกิจกรรมขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็วันที่ 18 ครับทุกๆครั้งเราก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษของคนตรวจเงินแผ่นดินที่ได้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ทำบุญเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งเป็นสิริมงคลสำหรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สตง.ในโอกาสนี้เราก็จะเชิญอดีตข้าราชการอดีตผู้บริหารอดีตคณะกรรมการตรวจดินที่ยังมีชีวิตอยู่มาร่วมกิจกรรมก็จะมีการพบปะผู้บริหารที่ได้เคยบริหารงานการตรวจเงินแผ่นดินและมีความเจริญเติบโตมาถึงปัจจุบันครับ
ครับสตง.ไม่ได้มีอายุเพียง108ปีนะครับถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยมีอายุถึง148ปีเลยนะครับการตรวจเงินแผ่นดินไทยที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนมานะครับว่าเราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับกิจกรรมแรกก็จะเป็นการจัดทำหนังสือที่ระลึก9รอบการตรวจเงินแผ่นดินไทยลำดับเหตุการณ์สำคัญการตรวจเงินแผ่นดินไทย อยากทราบว่าการจัดทำหนังสือเนี่ยครับมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
ครับอย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นว่าทุกครั้งที่เรามีการจัดกิจกรรมในเรื่องวันครบรอบวันสถาปนาในรอบสำคัญสำคัญ8รอบ7รอบ6รอบหรือว่าในวาระ100ปีเราก็จะมีการจัดทำหนังสือเพื่อแสดงถึงการพัฒนาการไปถึงปัจจุบันในครั้งนี้เราก็ใช้ฐานข้อมูลเดิมแต่ก็อัปเดตในส่วนที่เราสามารถที่จะค้นหรือชำระประวัติศาสตร์ได้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมานะครับตั้งแต่เริ่มต้นของการตรวจเงินแผ่นดินไทยตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ได้เริ่มต้นจัดตั้งออฟฟิศหลวงหรือ Audit Office เป็นที่ทำการการตรวจเงินที่พระที่นั่งดำรงสวัสดิ์อนันยวงศ์ในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่รัชกาลที่5ได้ทรงตั้งขึ้นวัน 14 เมษายน 2518 นะครับแล้วก็ 18 กันยายน 2458 ในรัชกาลที่ 6 ก็ได้ตั้งกรมตรวจเงินแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งในอีโฟริโอดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตรวจเงินแผ่นดินคนแรกและจะตั้งกรมตรวจเงินแผ่นดินครับต่อเนื่องมาสมัยรัชกาลที่ 7 ก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะครับจากระบบสมบูรณ์ในยสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยหลังจากวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสตง.ด้วยเหมือนกันสตง.ก็จะไปขึ้นอยู่คณะราษฎรนะครับรวมไปถึงปีพ.ศ. 2476 ก็ได้มีการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็มีท่านหลวงดำริอิสรวัฒน์เป็นประธานหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของพรบปี 2522 แล้วก็ปี 2542 และไปถึงปัจจุบันเป็น 2561 นะครับจุดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งทำให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเดิมที่ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนมาเป็นองค์กรอิสระแล้วก็จะมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2542 ขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับจากเดิมสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและสถานะก็เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับปัจจุบันนี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในการตรวจเงินแผ่นดิน2561 ซึ่งใช้มาถึงปัจจุบันก็เป็นอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งซึ่งได้มีการตราหรือว่ากำหนดบทบาทหน้าที่ของสตง.ที่เปลี่ยนไปพอสมควรในการทำหน้าที่นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ในการดำรงตำแหน่งหรือว่าสถานะขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินไทยตั้งแต่เราเปิดตัวเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินระหว่างประเทศหรือองค์กรตรวจเงินแผ่นดินในระดับโลกหรืออินโตซายเริ่มต้นตั้งปี 2499 ถึงปี 262 ในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสเข้าไปเป็นคณะมนตรีองค์กรตรวจเงินแผ่นดินนานาชาติหลังจากนั้นก็ 63 ปีที่เราก็เป็นสมาชิกเราก็เข้าไปมีส่วนเป็น Governing Board หรือคณะมนตรี1ใน2ประเทศตัวแทนของเอเชียกับประเทศญี่ปุ่นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาต่อเนื่องมานี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของสตง.ก็จะมีการลำดับเหตุการณ์ต่างๆไว้ด้วยในหนังสือฉบับนี้ครับ
ค่ะ งานพิเศษเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลอง 108 ปีนี่ก็คือจะมีทั้งหนังสือ มีงานด้านวิชาการ มีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เอากิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
ครับกิจกรรม CSR หรือกิจกรรมเพื่อสังคมเราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วในแต่ แต่ละปี ซึ่งก็จะมีการไปร่วมในกิจกรรม CSR ต่างๆในบางโอกาส แต่ใน 108 ปีนี้ครับเราก็มีหลายอย่างในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคม การแรกก็เป็นโครงการปฏิทินตั้งโต๊ะปีเก่าส่งต่อให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำไปผลิตสื่อการเรียนการสอนของผู้พิการทางสายตานะครับโครงการส่งต่อทรัพยากรเพื่อโลกที่ยั่งยืนก็เปิดรับบริจาคของใช้มือสองในสภาพดีหรือของใช้ที่เกินความจำเป็นแล้วอุปกรณ์การเรียนหรือจะเป็นยารักษาโรคเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าต่างๆก็ส่งต่อให้มูลนิธิต่างๆที่ดำเนินการเพื่อสังคมโครงการสตง108 ปีอาสาเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตาก็คืออ่านหนังสือหรือบทความที่น่าสนใจผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือผ่านทางโปรแกรม OBI ที่ติดตั้งในคอมพิวเตอร์เป็นเสียงนะครับเพื่อให้คนตาบอดได้รับฟังภายใต้การดูแลของมูลนิธิคนตาบอดประเทศไทยนะครับอีกโครงการหนึ่งก็เป็น 108 SAO Friendship Run 2023 คือเป็นกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเนื่องในโอกาส 108 ปีของการสถาปนาสำนักงานการตรวจแผ่นดินไทยจะจัดขึ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 โดยรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วจะร่วมสมทบทุนในโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยของสภากาชาดครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากจะร่วมกิจกรรมอย่างกิจกรรมวิ่ง SAO 108 Friendship Run ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับท่านผู้ว่าครับนอกจากกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อสาธารณประโยชน์แล้วกิจกรรมทางด้านวิชาการเราจัดอะไรยังไงบ้างครับในปีนี้
ครับกิจกรรมวิชาการเราทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีครับเป็นการจัดกิจกรรมทางวิชาการร่วมกับภาคประชาชนโครงการแรกเป็นการชวนกำนันผู้ใหญ่บ้านรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงซึ่งให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่และอำนาจความสำคัญเกี่ยวกับสำนักงานการตรวจแผ่นดินที่มีต่อสังคมต่อประชาชนแล้วก็สร้างความตระหนักถึงบทบาทที่กำนันผู้ใหญ่บ้านจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลรักษาเงินแผ่นดินนะครับก็มีการจัดกิจกรรมแล้วก็ในวันที่ 19 หรือ 20 กันยายน 2566 ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมวิชาการที่สำคัญที่เราจัดที่ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีนะครับส่วนที่สำคัญในการจัดก็คือมองไปข้างหน้ากับเรื่องของการทำหน้าที่ในการตรวจเงินแผ่นดินนะครับซึ่งจะมีเนื้อหาสาระในการก้าวต่อไปของสตง.ผมก็จะเป็นคนมองภาพตรงนี้แล้วให้เพื่อนๆข้าราชการของสตง.ได้เห็นภาพส่วนของอีกวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องท้องถิ่นซึ่งเรามีการทำงานต่อเรื่องท้องถิ่นมาเป็นระยะนะครับในเรื่องความไม่พอใจก็ดีในการทำงานของท้องถิ่นก็ดีว่ามันมีปัญหาอย่างไรในการทำงานในบทบาทตรงนี้เราก็ได้มองในอนาคตหน้าว่าเราเองเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ที่มาตรวจสอบหรือจับผิดอะไรแต่เราจะมีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกนั้นในบทบาทหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากเราก็ทำเป็นคู่มือในการส่งเสริมอันนั้นทำเป็นลักษณะกระดาษตอนนี้ นี้เราจะทำเป็นแอปพลิเคชันเพื่อที่จะให้ท้องถิ่นสามารถตรวจสอบได้ว่าในการทำงานของเขาในแต่ละเรื่องสอบทานตรวจสอบให้มั่นใจว่าที่ทำไปเนี่ยถูกต้องหรือไม่ผมเรียกลักษณะว่าเป็นการเหมือนตรวจสอบสุขภาพตัวเองว่าในการทำงานแต่ละด้านแต่ละส่วนเนี่ยมันมีจุดอ่อนมีความเสี่ยงบ้างก็สามารถที่จะหามาตรการในการป้องกันความเสี่ยงต่างๆหรือรักษาป้องกันก่อนที่จะเกิดอันนี้ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่เราจัดแล้วก็เชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามารับฟังด้วยก็จะเป็นกิจกรรมการสัมมนาทางวิชาการนะครับในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเราเปิดให้ทางต่างประเทศได้เสนอบทความเรื่องการพัฒนาการการตรวจแผ่นดินเข้ามาเพื่อที่จะมานำเสนอผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นผ่านทาง virtual นะครับในกรอบในธีมที่สำคัญก็คือเรื่องของ standard เรื่องของ green เรื่องของ smart เรื่องของ foresight กรอบเหล่านี้เนี่ยเป็นทิศทางการตรวจแผ่นดินในอนาคตนะครับเรื่องของมาตรฐานเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเราสตงไทยเองก็เคยได้รับรางวัล Green Vision Award สตงที่ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบในเรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเป็นรูปแบบของ Virtual International Symposium กำหนดจัดในวันที่ 6 กันยายน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจัด Compendium Report นะครับคือในรูปแบบของ e-book เผยแพร่ผลงานอันนี้ไปสู่เวที นานาชาติและจะทำเป็นรูปแบบของอินโฟกราฟิกด้วยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินของสตงไทยและในส่วนของสตงต่างประเทศด้วยอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวิชาการทั้งภายในและภายนอกประเทศครับ
ค่ะ ว่ากันด้วยงานวิชาการแล้วมาด้วยงานน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่า ทราบว่าสตงจะมีแมสคอตเป็นของตัวเองด้วย จะมีการส่งประกวดแมสคอตยังไงคะเนี่ยกับแมสคอต
ครับแต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นสตงเสือเต่างูก็จะเป็นแมสคอตรูปเสือมีเต่ามีงูในภาพที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยตอนหลังเราก็คิดว่าน่าจะมีการจัดประกวดแมสคอตขึ้นมาเราก็เลยจัดประกวดการออกแบบการ์ตูนสัญลักษณ์สตงซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและสตงก็จะได้นำผลงานที่ชนะการประกวดดังกล่าวมาพัฒนาเป็นการ์ตูนเป็นสัญลักษณ์ของการประยุกต์ใช้ในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะรวมไปถึงสติ๊กเกอร์ไลน์จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราทำเพื่อเป็นสื่อให้สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นและเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำนักงานการได้จัดทำขึ้นมาครับ
ค่ะ ครบรอบ 108 ปีแบบนี้แล้ว ท่านอยากจะสื่ออะไรไปถึงหน่วยรับตรวจแล้วก็ประชาชนด้วยไหมคะ
ครับในโอกาส 108 ปี 9 รอบเราก็มองว่าจะเป็นลักษณะของ9รอบก้าวหน้าเพื่อประชาชนเพราะบทบาทต่อไปในอนาคตของสตงไม่ว่าประเทศใดตอนนี้ทิศทางแต่เดิมอาจจะมุ่งที่หน่วยรับตรวจมุ่งต่อการใช้จ่ายเงินมุ่งต่อกิจกรรมการใช้จ่ายเงินการปฏิบัติงานต่างๆก็ให้ความสำคัญกับตรงนั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคำตอบที่จะบอกได้ว่าเงินแผ่นดินซึ่งเป็นเงินของประชาชนทั้งชาติมันได้ถึงประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระดำรัสไว้หรือไม่เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยทุก คนทุกประเทศมองไปถึงประชาชนว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกระทบต่อประชาชนทางนั้นนะครับดังนั้นการใช้จ่ายเงินผ่านหน่วยงานต่างๆและตรวจเนี่ยเป็นเพียงสื่อที่จะนำไปสู่ประโยชน์ของประชาชนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานมีเป้าหมายที่จะทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายของหน่วยงานเหล่านั้นสตง.เองจะทำยังไงให้กระบวนการใช้จ่ายเงินเหล่านั้นเนี่ยผ่านไปยังหน่วยงานที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายประชาชนได้อย่างแท้จริงมันบทบาทในเชิงของการตรวจเงินแผ่นดินบทบาทในเชิงของที่ปรึกษาบทบาทในเชิงของการให้คำแนะนำบทบาทในการสร้างความตระหนักเป็นบทบาทที่จะเสริมเข้ามาอาจจะเป็นบทบาทหลักๆในการที่จะทำให้เงินแผ่นดินนั้นได้มีการใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างเต็มที่อย่างรวดเร็วถ้าไปเน้นกับกระบวนการใช้จ่ายเงินแล้วดูว่าตรงไหนมันผิดบ้าง มันนั่นมากอันนั้นเราไม่อยากให้เกิดขึ้นสตง.เราไม่อยากเข้าไปตรวจสอบแล้วเห็นความเสียหายของเงินแผ่นดินเห็นถึงการรั่วไหลนะครับนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยประโยชน์ต่อประชาชนเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นในข้างหน้าก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราก็มีกระบวนการในการพัฒนาตัวเองอย่างหลากหลายนะโดยเฉพาะการปรับองค์กรตัวเองเป็นองค์กรดิจิทัลนะครับตอนนี้ภายในสำนักงานเราแบบออฟฟิศเนี่ยเราก็เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแล้วนะครับดังนั้นในปี 67 เราก็จะมีระบบการตรวจสอบซึ่งระบบเรียกว่าระบบ e-audit จะเสร็จสมบูรณ์ในตัวของระบบนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแต่ความสำเร็จของระบบ e-audit ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสตง.เพียงหน่วยเดียวเพราะว่าถ้าหน่วยรับตรวจทุกๆหน่วยที่มีหน้าที่ในการใช้จ่ายเงินไม่สามารถที่จะทำงานอยู่ในระบบดิจิทัลได้การตรวจสอบเราก็คงต้องกลับไปแบบเดิมดังนั้นนอกจากเราจะพัฒนาตัวเองแล้วเรามีเป้าหมายในการพัฒนาหน่วยงานต่างๆให้เป็นดิจิทัลเช่นเดียวกันดังนั้นเงินต่างๆจะถูกใช้จ่ายไปอย่างรวดเร็วถึงประชาชนนี่คือภาพในอนาคตข้างหน้าเรามองเป้าหมายหรือลูกค้าเราไม่ใช่หน่วยรับตรวจไม่ใช่คนที่จะใช้จ่ายเงินอย่างเดียวแล้วเรามองไปถึงจุดสุดท้ายของเงินแผ่นดินที่จะเกิดประโยชน์กับเจ้าของเงินแผ่นดินก็จะเป็นก้าวต่อไปที่เราจะให้ความสำคัญกับในนานาชาติก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ climate change สุดท้ายแล้วเราต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาต่างๆแล้วถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ผลกระทบก็จะตกประชาชนฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีความปลอดภัยมีความกินดีอยู่ดีมีความเป็นสุขผ่านกระบวนการในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐซึ่งสตง.ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเราจะเป็นผู้สนับสนุนให้คำปรึกษาและก็ให้ข้อเสนอที่จะเป็นประโยชน์ในต่อหน่วยงานต่างๆในการทำงานนี่คือทิศทางข้างหน้าของสตง.ครับ
ครับ แล้วในโอกาสที่สตง.ครบ108 ปี ท่านผู้ว่ามีอะไรอยากจะสื่อสารถึงหน่วยรับตรวจ รวมถึงภาคประชาชนในการช่วยดูแลเงินแผ่นดินครับ เชิญครับ
ครับสำหรับหน่วยรับตรวจที่ผมเรียนว่าการทำงานของสตง.ในการทำหน้าที่ในการดูแลรักษาเงินแผ่นดินหรือการตรวจสอบเราจะทำแต่เพียงสตง.เดียวคงไม่ประสบความสำเร็จแน่ครับผมได้พูดกับทางหัวหน้าส่วนราชการเป็นประจำในโอกาส การประชุมหรือเวทีการสัมมนาต่างๆนะครับพระเอกตัวจริงของการใช้จ่ายเงินให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนไม่ใช่สตง.แต่เป็นหน่วยงานต่างๆนี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหน้าที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยสตง.ก็พร้อมที่จะเป็นหน่วยที่จะส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานเหล่านั้นนะครับในกฎหมายของเราอย่างที่ผมเรียนเมื่อตอนต้นว่าพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจแผ่นดินพ.ศ. 2561นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็ได้มีมาตรา 57 กำหนดขึ้นมาเพื่อให้หน่วยงานต่างๆถ้าสงสัยเรื่องอะไรจะทำได้ไม่ได้ให้ถามเราก็จะตอบด้วยประสบการณ์การตรวจสอบด้วยประสบการณ์ที่เราได้พบกับข้อบกพร่องต่างๆเราก็จะนำไปบอกประสบการณ์จากการทำความเข้าใจรู้ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะตอบคำถามให้หน่วยรับตรวจให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก็เชิญชวนหน่วยรับตรวจนะครับถ้าสงสัยตรงไหนให้สอบถามยังสตง.ได้เราก็จะทำงานร่วมกันจะเป็นลักษณะของกัลยาณมิตรยกเว้นคนที่มีเจตนาจะทุจริตนั้นเราจะส่งเรื่องให้ปปช.ดำเนินการตามหน้าที่ดำเนินต่อไปครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่อง108 ปีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกันพอสมควรเลยนะคะก็ต้องขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านประจักษ์บุญยังนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และเวลาหมดแล้วค่ะรู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตง.เจอกันทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านประจักษ์บุญยังคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและดิฉันนันประภัสเฉลิมเสนหิรัญขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์